ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องเจจรัสสวายแข่งนะครับ วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับ อีกหนึ่งตำนานนะครับ ที่นานานักตกปลานะครับ รู้จักกันดีนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นคัน Loomis นะครับ Big Game Top Series นะครับผม สองพันยี่สิบ นะครับผม นะครับ แปด ฟุตนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับผม ตัวเวทเหยื่อนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ ถึง เก้าสิบ กรัมนะครับผม ในส่วนของตัวเวทเหยื่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไกด์ฟูจิ ทรงเคนะครับ แข็งแรงแข็งแรงกันเลยนะครับผม ตัวคันนะครับ ผมลองจับยกดูแล้วก็มีน้ำหนัก ค่อนข้างเบานะครับ ในของในส่วนของตัว แปด ฟุตนะครับผม ก็จะเป็นด้ามไม้กอกแท้นะครับผม ตูดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม รวมๆแล้วสวยงามนะครับ น่าสะสมน่าเก็บทีเดียวเชียวนะครับผมตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวรีซีสนะครับ ก็จะเป็นรีซีสฟูจินะครับ ตัวนี้จะเป็นป้ายทองนะครับผม รวมๆแล้วดูสวยงามนะครับผม ก็สำหรับน้องๆนักตกปลามือใหม่นะครับ ที่กำลังหาเลือกซื้อคันเบ็ดอยู่นะครับ แนะนำนะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่น่าสนใจนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ